สวัสดีครับพี่น้องทางช่อง AD พีเจ้าปากครับมาพบกับ AD พีเจ้าปากครับชีมีครับ บรรยากาศหน้าเวทีหลังบรรยากาศหลังฮ้านเวทีของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับตอนนี้เรากำลังตั้งเวที นะครับหลังจากที่เมื่อคืนเราทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดหนองคายนะครับอยู่ที่บ้านดงเว้นนะครับ ทางอำเภอ เมืองจังหวัดหนองคายพุ่นละนะครับก็ มื้อนี้ก็ขยับย้ายใส่สวยมาทางอำเภอนากลางบ้านกุดดินจี นะครับจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับพี่น้อง ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับมื้อนี้นำคาราวาน มาทางพี่นะครับยามพี่น้องชาวจังหวัดหนองบัวลำภูตอนนี้เราก็กำลังเร่งตั้งเวทีนะครับ เร่งตั้งเวทีอยู่นะครับบ่ว่าสิเป็น แผนกฉากแสงสีเสียงทุกระบบ ตำแหน่งนะครับก็กำลังเร่งฝีมือฝีเท้ากันอยู่ นะครับในการจัดเตรียมอุปกรณ์ ต่างๆนะครับในการติดตั้งเวทีของเราเพื่อเราได้ทำการแสดงมื้อแลง นะครับฝากพ่อแม่พี่น้องช่วยสนับสนุนบัตรเข้ากลุ่มปิดนำแหน่เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานลูกหลานทีมงานเพชรลำเพลินเรา นะครับ มื้อนี้ นะครับ เดินทางก็บ่ไกลปานใดดอกครับพี่น้องบ่ไกลก็100กว่า200นี่ล่ะ หรือว่าถึงนี่ล่ะลัดมาเส้นท่าบ่อนี่นะครับ แซ่บบ่กินข้าว
แซ่บอยู่แต่ว่ามันเจ็บแขวมันยำบ่ได้
เด้อ
อืม
หลังบ่ปั่นเอา
อืม กะเคียงปันมันก็เบิดเลย <laughs> เคียงปันมันเบิดแล้วเออ
เด้ แกงปั่นบ่ดี เด้ กินแท้เป็นตาแซ่บกว่านั้นเปียงยังกินยอมแท้
กินดอมนี่ใช่ล่ะ
ปิ้งไก่แต่มื้อใดล่ะคือแห้งแท้ล่ะแม่
เอาเพิ่นอบมามื้อนี่
เด้โอ้มันอบมันได้แห้งเนาะ
อะไรก็กินรสไปยังก็อยากกินสดก็กินไก่ดิบตอนตัว
เด้อ
เออ เอาคือบ่ขึ้นมาสิ
ฮะ
คือบ่ขึ้นมาสิ
บ่ข่อยไปหาจัดสิ่งจัดของอยู่ ไป บางทีก็มาถ่ายแม่ยายอยู่นี่ เป็นบ่ได้ก็นั่งถ่ายทางล่าง กรรมการ ไปใช้ไปกันกับแม่ยายบัวอะไรพอ มานำกันกับเฒ่านี้ได้นี่แหล้วแม่นลูกชายเราลูกชายหลานเรา ไปใช้เอาไปนำ ครับ
ใช่เราไม่กวดพอ
พุ่นแหละผมเอาไว้อยู่ทางในแหละพอ ไปอยู่ในช่องหม้องเก่า
คือบ่เห็น
หม้องที่สอง
ที่สอง
เอ้ยนี่หม้องสุดท้ายท้ายรถนี่ แม่นครับ แล้วหลังเวทีก็ครับแคบจักหน่อยครับพี่น้องครับ อยู่กันจั่งซี้ล่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นสีคือฝนรินมาแฉะๆจักหน่อย นะครับบรรยากาศหลังเวทีทางนี้ก็สิเป็นหนองน้ำ นะครับสาวัด ข้างเวทีเรา พอตูมเต้นใหญ่ก็น่าจะลงนี่นะครับต่อดากท้ายรถลงตู้นี่ นะครับ เอาเร่งตั้งเวที นะครับ ระบบไฟลำโพง ไม่ร้านค้าร้านขายอะไร <coughs> ความวัดอยู่ร้านค้าร้านขายก็ได้เหมือน เป็นบุญพระเวทข้าเจ้านะครับบ้านกุดดินจี โอ้มันมาจองศาสตร์ไว้แล้วนะฮะเวที ปูศาสตร์ไว้วันนี้เขายังเหยียบรถ โอ้ยเนาะ เอาลูกซะเกินแม่ เอามือไปจ้าไหนอีกบางเนี่ย
มาพี่มาพี่เจ้ามาพี่เจ้ามาหาข่อยเจ้าไปยังพูดกลางถนน ยายพี่แม่โดนแอบหัวบ้านแม่ยายก็แล้วไปข้างคุณบอกว่า
เอาไปซอยเอาเข้าไปซอย มาแต่บ้านไหนล่ะแม่มาปูสาดไว้
อยู่บ้านนี่ล่ะ
ที่โอ้ มาจองหน้าห้านเนาะแม่เนาะ
จองหน้าห้านเนี่ยเขาโทษ
เออ อันมาถ้ามันจะพอท่านผู้เขาเจ้าอยู่ปูก้อนเนาะ
สิแล้วเห็นพระเอก
แม่นอยู่ เพิ่นเสียนถอยเอาของลงไหมแม่แล้ว
มองนี่บ่ทางพุทธิ
นี่ พุ่นทางพุ่นครับ
เออแม่มาเฮา
บ่ดอก โอ้
อยู่นี่เจ้าอยู่นี่
ผม อันนี้มาปูไว้หรือว่ามาเบิ่งมาถ่าเลย
ปูเลยบ่จะไปอยู่บ้าน
โอ้สิไปอาบน้ำอยู่บัดนี้
อาบน้ำอยู่ล่ะ
เออครับผม
อันนี้ปูตาดไว้ก่อนตัว
ก็ได้เบิ่งจักเทียไปหมอลำขนาดนี้แม่
บ่
เจ้เทียแรกหน่อยเนาะ
แค่นี้
หนองบัวลำภูลูกหลานก็มาลำดูอยู่ดอกปีกายปีก้อนก็ได้ทั้ง อำเภอนากลางก็มาอยู่บ้านนี่หยังบุ
บ่ได้ไป
บ้านนั้น โอ้ยคือจือบ่ได้เนาะเนาะทางอัน
เมื่อคืนแม่น่ะอยู่คนตกทางไหนเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี่เล่นอยู่อันหนองคายแม่
เออเห็นข้าวเห็นไรให้มันฝนตกห้ำ
แม่นแม่น อยู่อันอำเภออันเมือง
เออ
อยู่อันบ้านนี่หยังล่ะ
แม่มันนี่ฝนตกฝนตกว่าซั่น
แม่นแม่นครับฝนตกค่ำหมอลำ
ใครอยู่บ้านเอาอันตีขึ้นว่าซั่นว่า
แม่นว่าท่านเนี่ยนั่น
ไปเว้นด้วยกันเนาะ
มันล่มมาจังซี่ล่ะล่มมาก็ลิ้นแสงแสมาซ้ำนี่แหละแม่บ่แห้งดอก
เตี้ย
อันมันก็เศร้าไป
เออพนักซ้ำนี่เราไม่ปัญหา
เออ แม่นแม่น
ไปฮอด
เดิกมากก็เลยได้ทำการแสดงปกติ
เตี้ยโอ้
แต่ว่าไปพะเยาจังมันห้ำเหมิดขึ้นสอดแจ้ง
เอาล่ำอยู่ว่าซั่นนั่นติ
ไปลำพะเยา
ว่าแต่มันอันนั้นเหียกันล่ำอยู่หั่นติ
ก็เอาเตี้ยนขึ้นไปกลางลำเลยแหละแม่อันซุ่มฟังกับฟังปานเอาบุญบังไฟ
เตี้ย
เตี้ยนอาหารตากฝนอยู่หั่นแล้ว
ว่ามันคักกว่าหยัง
ปานหยังแล้วแม่เอ้ย
จืนแล้ว
ครับปานเอาบุญบังไฟแล้ววะ
มื้อแรกมื้อแรกก็ย่างสั่นอยู่นี่ก็ได้เคียงฮ้อนแล้วนี่
ตั้งบ่า
อันเคียงฮ้อนเอาขี้ต้มเก่าเด้
แม่นวะ
กันบ้านนี้เนาะ
แม่นอยู่มักม่วนเนาะแม่เนาะ
แม่นม่วนแหม่
ครับ อืม
แม่อยู่บ้านนี่ล่ะ
อันนี้เพิ่นเป็นบุญผะเหวดเนาะแม่
เบิ่งไว้แม่มันย่องเฮือซาทั้งสนอกมื้อนี้สิเฝ้าแม่สิแม่ไปอาบน้ำซะก่อืนจังสิมากับลูกหลานตัว
อ ม ครับ บุญผะเหวดเพิ่นมีหมอลำใหญ่ซุปีติแม่
มีสุปีจองไว้
ปีไก่แม่นปีหยัง
จองไว้
ปีไก่แม่นคณะใด
บอย โอ้ยอีหยังก่อน สาวน้อยพุ่นแม่จะมาฟังเก่าอีหยังไปกอด
อ๋อ ปีไก่สาวน้อยเนาะ
แม่นไปสาวน้อย
ครับ ปีไก่นี่วงน้องปีนี้ฟังวงอ้ายบัดนี้
เออทำไงลองเบิ่ง
เออ เบิ่ง
ฟังส่วนนั่นล่ะท่าน
สนับสนุนกันไปเบิ่งกันไปเนาะแม่เนาะ
แม่นมีอยู่
วงนั้นวงนี้ไป
แต่สิเมียซะก่อน
ครับผม
ยายแล้วสิอยู่ดอกพี่ใหญ่แล้วสิอยู่เฝ้า
ติดชื่อติดนั้นไว้เขาก็สิรู้จักดอก
นี่แหละนี่แหละมีแต่พี่น้องกันเบิดที่แถวก็สิเบิ่งไว้หั่นนี่ล่ะบ่เป็นหยังดอก
ครับโอ้ ครับ อาบน้ำอาบ
ซุมนี้ก็หมู่เดียวกันกำลังมาปูนี่
โอ้
ซุมนี้ย่านนั้นหมอลำมาปูให้
ครับ <laughs> มีหมอลำลูกหมอลำมาปูให้
มีแต่หน่วยหมอลำมันแต่ลูกหมอลำเบิดแถว
โอ้มีตั้งแต่แม่ยกหมอลำตัวนี้ทางนี้เออ
แม่ยกหมอลำเด้อน่ะ
มาปูสาดลูกเต้า เอา จังออกมาไหมคุณแม่อาบน้ำซะก่อนเนาะ
เออสิว่าไปอาบน้ำจักหน่อยไปเบิ่งลูกเบิ่งหลานตัว
ครับผม
แม่ปูไว้แล้วสิว่าไปตัวนี้ อันนี้ก็ปูไว้ก็ไปแล้วผู้นึงจะดึงเตี้ยงข่อยไปยังกระกระโดดเอามันปูไปสิเบิ่งไม้เจ้าอยู่
<laughs> ครับ ปราสาทเจ้าคือผลใหญ่ไปแต่อุ่นใจใช่ไหม
เออเนี่ยเออ
เออ พี่น้องหลายผลใหญ่เลยมาจังค่อยน้ำใจ
บ่แม่นบ่แม่นหันเขาจอดจอดรถ มาจอดกับรถอยู่ไปนะ
ครับนี่ เมื่อหมอลำเฮาก็มาฮอดตา เวตเวนพุ่นละนะครับไปนอนอยู่ ไร่นาใต้เถียงนาเขาเจ้า ฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องเอ้ย เออ เดือนซ้ำนี่ยังอันเดือนนี้ยังซ้ำนี่นะครับเพราะว่าฮอดเดือน5เมษายนจั่งสิฮ้อนคักกว่านี้
เนี่ยไปอาบน้ำก่อนจังสิมาเบิ่ง
ครับผม นี่นะครับโอ้ร้านค้าร้านขายก็หลายนะครับวัดเพิ่นก็กว้างใหญ่ไพศาลดีศาลาก็หลังบักใหญ่ นะครับเพิ่น ก่อนโอ้เขาเจ้า เล็งเอาสาดมาปูแล้ว ผู้แสบผู้สาวก็ได้ ผู้หนุ่มผู้แพ้วผู้เฒ่าผู้โต ผู้สาดผู้ เสื้อถาลูกถาเต้า หมอลำเฮา นะครับแรงว่าแต่ฝนบ่ตกก็พอตกซ้ำนี่พอเย็นๆ ให้ตกแห้งกว่านี้ นะครับ ทีมงานลำโพงกำลังติดตั้งนะครับ เวทีเฮากำลังเล็งนะครับพี่น้อง สนับสนุนบัตรเลยนะครับ เข้ากลุ่มปิด แรงเชียร์แรงใจให้ลูกหลานทีมงานเฮามื้อแลง เอามาเบิ่งฝ่ายหมอลำเฮาแดนเซอร์เฮาทางพี่ ฮ้อนบ่น้อไฟนี่น้อ ฮ้อนบ่แม่ เย็นจักหน่อยล่ะฝนลงมาเนาะ มันเอาคักละให้เนาะ เอ้า ไม่หยังนี่คือมานอนขูดูจังซี่บัดนี้ ฝนตกแล้วแม่เอาลูกแท้แม่ อุ้ย นอนเหยียดอยู่อันนอนอันขาอันขัดกันไว้อยู่วันปิ้งกบเนาะอยู่เทิงรถไหม
ถ้าย่าน
รถก็แคบ
กูซองเบิ่งตีนสินกู
เออรถก็แคบเพราะรถ บัสก็ได้
ตีนก็ ขากระพาดบ่ได้สักตีนสินโอ้สักเสียวอีหยังเนี่ย
เฮ็ดไปสู่หม่องละหม่องไหนมันเมื่อยเนาะล่ะมันล้ามันเมื่อย แดดไปได้ก็นอนหลับ
โอ้พัดลมก็จะเป็นบ่เย็นให้
เออ เพิ่นคือยังอันทดสอบเฮาโดนแต่เพิ่นคือว่าเพิ่นสิออกรถบัสให้เฮาอันแอร์เฮาขี่
โอ้แอก
เพิ่นคือตั๋วเฮาแท้
แอกกี้แอกกี้
เด้ โอ้ยเนาะ ทดสอบโดนโพด แล้วหมอลำข้อยว่าอยู่ในเตาอบเว้ย
มื้อแรกแต่หลวงพ่อรับเรื่องใหม่จ้ะ
คือหยัง
ข่อยบ่คร้านเป็นปลาบู่ล่ะ
เอาคือวางซั่น
ข่อยปวดขาข่อยตีขาอยู่มันปวดขา
เอา บ่ได้มันได้หัวอยู่คนหัวอยู่ เออเฮาก็จังค่อย อันเติมหม้องหันเติมหม้องนี้เข้าไปอีก
เนี่ย
มันก็ได้หัวอยู่ดอกอดซาเล่นจักช่วงซะก่อน
เออ ผมแสดงจะฤดูกาลนึงก็เนาะ
ฤดูกาลหนึ่งเจ้าสิบ่ขายจังหมดติ
เมื่อคืนข่อยคือซัด ข่อยก็เศร้าตีอยู่นะก็ปวดขา
ให้ มันจบอันช่วงเดือนนี้ซะก่อนนะเดือนหน้าเมษาจังว่ากันใหม่อีกนะ
แม่คือว่าวันที่2บ่เดือนนี้ก็ได้
เออเดี๋ยวนี้ก็ฮ้องก็เล่น
ว่าแต่
อันนี้เฮาก็ยังค่อยปรับเปลี่ยนหาเอานั่นหานี่มาใส่มื้อคืนเล่นเอา
มาแลงเพิ่นเอิ้นได้ยินเห็นบ่ในกลุ่มอ่านไป
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว เฮาเล่นเอาคล้องไว้ซะก่อนบัดนี้เฮาจังค่อยหามุกตัวนั้นตัวนี้มาใส่เข้ากันไปอีก
กินข้าวไปน่ะ
บ่ข้อยก็นอนผมก็ตื่นไปนอนอยู่ใต้
เออก็ไปนอนเถียงนาอยู่ไส
นอนใต้เถียงนาพุ่นอยู่ทางพุ่นหน้า
เย็นบ่
รถบัสฮ้อนคือสิตายนี่
ฮ้อนแต่ว่า
หน้าข้อยว่ามันข่อยพรมน้ำไว้วะ
ถ้าเปิดพัดลมนี่ก็ เปิดพัดลมนี่ก็ซ้ำว่าเปิดไฟใส่เจ้าของ
เออ ฮ้อนคือกันน่ะจักปานก็นอนหลับอยู่มันเมื่อย
แต่เดี๋ยวนี้กำลังเย็นนะฝนสิตก
นั่นล่ะ
ตกมาก
นี่ซ้ำนี่กำลังนอนดีนี่
แม่เลยก็กำลังคนกำลังสินอนนี่ก็ย่างมาถ่ายคลิปทันทีล่ะ
เอาจังซั่นแล้วก็เลยกลายเป็น
ก็เลยบ่ได้นอนจักเทื่อ
ล้อทัวร์มาลงกูนี่นี่เฒ่าปลอมนี่เขาเลยสิว่ากูบ่มีมารยาทอีกเด้บัดนี้ ข้อยก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งหน้าฮ้านซั่นล่ะข้อยเลยย่างมาสืบเบิ่งหมู่เจ้าอยู่กินจั่งใดซั่นดอก
เออ ก็สินอนอีกจักหน่อยก่อนจัก5 ทุ่มก็จั่งสิลุก
ข้อยก็เป็นอาการบ่ดีกินยาแล้วก็บ่ทันได้หายได้ส่วงได้เซาปานใด ด้ามเสียมผู้ใดน้อนี่
ข่อยน่ะไปซอยดาวได้นี่
ติ
รับบักจก
ด้ามบักจกตัวนี้
รับบักจก
เออ ดีตัวล่ะ
เอาซักไปกระเท่าขึ้นไปสักครับ
เออให้บักฤาษีนั่นเล่น
อืม
ฤาษีสักกันไป
ข่อยซัดไว้เสานี่ล้มทับข่อยเนาะว่างั้น
เสาหยัง
นี่ข่อยซัดไว้เสานี่มันล้มมาทับข่อยนี่
เจ้
ข่อยว่าสิดึกทีมอยู่
หักบ่ไม้ <laughs> ไม้จั่งใดมันบ่ดีแท้มาทำร้ายเจ้าของ
กูเป็นผู้จับมึงได้แท้ๆขนาดมึงไม่ได้ออกมาจากกันกองไส้ดาวดอกสนอก
เออมึงเลยมาทำร้ายกูทางอ้อมเด้
เออจะมาล้มทับกูแท้สนอก
เออ
ยังไม่ถือหัวข่อยเนาะ
เอาเล่นอยู่หนองบัวลำภูบ่อนพี่น้องเจ้าบ่มาติ
บ่มีพี่น้องหรอก
เอาบ่มีพี่น้องทางกูดินจีติ
ก็เป็นลูกกำพร้าเนาะ
ลูกความฟ้าพ่อแม่ยังหมด
เออ
เอาโอ้แต่อีตวนสัตว์
จากว่าบ่ได้สิมาเนี่ยพี่น้องท่านนี่ก็มีอยู่ทางนากลางเนี่ย
เททางหน้ากลางนี่เนาะ
เออ
เออก็โทรบอกเพิ่นมาตัว
จากว่าเพิ่นสิมาบ่ละ
มาให้
คันเพิ่นอยากเบิ่งมันก็สิมานั่นล่ะ
เออ มาส่งค่าข้าวต้มขนมลูกนำทางแหน่แม่ว่าจั่งซี้ เออ ฟ้อนจนยางออกเนาะแล้วเบิ่งข่อยเบิ่งสันแขนเจ้ามื้อคืนเหลี่ยมปาบๆอยู่ว่าหลั
ปาดฮ้อนฮ้อนทั้งหันแหม
งมีโต้เนาะ
น้ำอยู่หัวนี่ไหล บ่เซาแหมเหงื่อแหม
มันไฟ
เออ
เอาอยู่ใกล้ไฟนำ
ฮ้อนครับ บ้านนี้ข่อยมาดูเลยเด้
เออ ไฟหน้าเวที
มาแข่งสารพันเพิ่นจัดซุปี
เต้
ผู้ทอดเทียน
โอ้ให้ว่าเป็นแม่ออกอันหน้ารางวัลแชมป์สารพันตัวนี้
เทิงกับ หลวงพ่อใหญ่เจ้าอาวาสนี่เพิ่นเป็นเสี่ยวกันกับหลวงพ่อใหญ่วัดบ้านหมู่ข่อย
เต้
เพิ่นรู้จักกันเพิ่นลึงกัน
โอ้บัดนี้อันทางบ้านเจ้าก็เลยส่งหมู่เจ้ามา
ส่งมาได้ที่หนึ่งตลอด
เต้
ว่าเสียงบ่ค่อยดีบ่เกี่ยวกับเส้นสายดอก
บ่ได้เกี่ยวเส้นสายคือคนมันเสี
เออ แม
ยง่ดีว่าซั่นเถาะ
น แม่นแม่น
เออข้อยก็ยอมรับอยู่ดอก ด็อกเตอร์ด็อกเตียวก็ออกหน้าออกตาอยู่ดอกนะเออข้อยก็ยอมรับ <laughs>
บัดนี้เพิ่นมีสิมโบราณเด้แอดดี้
ฮะ
เพิ่นมีสิมโบราณ
อยู่ไส
อยู่วัดนี่
ข้อยก็ย่างไปเห็นอยู่หั่นคือยังบ่ทันได้แล้วอยู่เพิ่นสร้างอิหยัง
เอาอยู่ทางพูนดี
ติ
มีฮอดรูปแต้มรูปหยังอยู่ข้างโบสถ์ใหม่แล้วสิมีสิมเก่าอยู่ข้างกันนี่เพิ่นบ่มา
ติ
เออน่ะอยู่ทางนั้น
โอ้เดี๋ยวสิไปหาเลาะเบิ่งอยู่
มีฮอดรูปแต้มรูปหยังไปรับน้อยๆเตี้ยๆดอกไปเบิ่งเลย
ติโอ้แสดงว่าวัดโดนอยู่นี่เนาะ
โดนวัดเก่า
เออวัดเก่าโบราณโดนเติบแล้ววันเถาะ
เธอบักตัวไปเบิ่งแหน่มันอยากเบิ่งอยู่ว่า
เออแล้วพุ่น คันบ่มีหม้องนั่งพุ่นเด้อตัวข่อยนั่งอยู่เทิงรถพุ่นน่ะ
รถหกล้อติโอ้ยเป็นตาฮ้อนให้
เออรถหก เอาอันนี้เอาเปิดหน้าต่างออกสองอันมันเย็นปานใด
อ๋อเปิดทางข้างออกติ
เอาก็เปิดหลังท้ายรถแล้วสองอาบานแหม
โอ้
พอลมต่ำเข้าไปหั่นมันก็เย็นแล้วเดะล่ะ
อยากเบิ่งก่อนบัดแลง
บ่แม่นข่อยย้านมันเตือเท่าเรื่องมามันยาก
แม่นอยู่แม่นอยู่ คันฝนมานะอยู่หกล้อดีดิ
แม่น กำลังนั่งดีๆอยู่น่ะนอนดีๆแซ่บๆอยู่น่ะฝนมาผ่าน่ะมันบ่เป็นตาอยู่โลด
แม่นแม่นแม่น เออข้อยสิไปนั่งนำหมู่เจ้าดอกซั้น
นั่นล่ะ เอาลังขึ้นไปโลดข่อยกับอันบักโต้กับอัน
คือหล่อแท้
แม่ใหญ่บัวกับอันพระเอกหมิงอะไรอยู่ทางนั้น
มันคือหล่อแท้ผู้ใดล่ะ
ผู้ใดเดี๋ยวนี้
พ่อลูกพ่อเมีย
โอ้ยเขามีลูกมีเมียแล้ว
โอ้แม่นเบิด
จะไปหาเสี่ยวเขาเถาะ
ได้เมียสองลูกสองติ
เออ
ตายแล้ว
พี่มาเอาน้องข่อยนี่น้องฟูกนี่
บอกว่า มันไปหลายคนโพด
เอ้มันเขี้ยว
เอาคนผู้ใดนั่นน่ะ
<laughs>
คนผู้ใดนั่น
ฟูกสร้างหน่อยแล้วว่ามึงอัน เขี้ยวพอนะฮะ
คนไทยนั่น
คนจากแล้วเนาะ
โอ้ยมาสนิทกับมัน โลกคนทีมไว้เนาะ
แล้วว่ามึงเขี้ยวพอนะ มึงว่ามันแล้วว่ามึงผู้สาวหลายพอนะกูบ่มักมึงดอกพอนะ คนมันรอเนาะล่ะเนาะ เออ
โอ้ยขันรอซัมนี่นี่เอาขี่ให้มากินโลด
ผู้ให้สิซ้ำใดบัดนี้
เออกับบักแอดดี
เอา เนี่ย นั่นแหละ ไปหาอาบน้ำ
เอาค่อยอาบแล้วนี่
อาบน้ำแล้วก็เย็นโอ้ยนี่ห้องน้ำนี่ตัวนี้
ของเราอีกกับมีแต่น้ำมันระบายซ่ามันแบบท่วมขันน้ำอาบ
เต็มมันเต็มบ่
มันไม่เต็มมันทอมันต่ำหรือจังไรนี่
เต้แต่ว่า
ไปอาบพูดของน้ำบ่อึดบ่อยากเป็นแถวใส่ลายอยู่
โอ้ห้องน้ำหลายอยู่ ห้องน้ำหลายอยู่เดี๋ยวไปอาบมาอาบน้ำเอาไปก่อน
เออ
หาน้ำอาบน้ำก่อน เอานะครับสำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง นะครับโอ้ยฝนบรรยากาศหน้าฮ้านเวที มารับเป็นลำเพิ่นเพิ่นมาปูสาด ปูสาดปูเสื้อพระเจ้าแห่พระเวทเขาบ้านเขาเมืองของก็แล้ว นะครับ โอ้ เอาสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไปสักนิดสักก่อนพี่น้องไปพรคลิปหน้าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อความในคลิปต่อไปทางช่องเอดีพีเจ้าป่าครับสวัสดีครับขอบคุณครับ